สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เรามาพบกันในช่อง YouTube HORO TUM แม่นเวอร์ ดูดวงความรักผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ รายปักษ์ 1-15 เมษายน 2562 นะครับ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับ โอเคเลยนะครับThe Death ขึ้นมานะครับ ในเรื่องของความรัก นะ ถ้าถามว่าเกณฑ์ในเรื่องของ การหย่ากัน การ มีปากเสียงกันอะไรประมาณนี้นะครับ มันเหมือนทำนองว่า แยกกันอยู่นะครับ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแยกกันอยู่นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของ The Death เนี่ย นะ แต่ถ้าอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นเรื่องของ การ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น นะ เพราะว่า เดทเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเกิดขึ้น นะ เขาบอกว่ากังวลใจ เครียดหรือวิตกกังวลเกิดขึ้น นะ มันเหมือนทำนองว่าเกณฑ์ในเรื่องของ การอยากจะออกจากงานการที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนทำนองว่า ทำมานานแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้แต่ก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วย นะ แต่ถ้า ในคนเนี่ยนะครับที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหย่าร้างหรืออะไรประมาณนี้ แน่นอนนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้น นะ เห็นไหมครับ The Fool นะครับ แน่นอนนะครับ ในเรื่องของอิสระเสรีนะครับ ทำตามใจนะครับ ทำตามอารมณ์หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่านะครับได้ทำ นะครับ ได้ทำตามใจหรือเกณฑ์ในเรื่องของ การงานประมาณนี้นะครับ ถ้าจะได้ออกหรืออะไรประมาณนี้ก็แน่นอนนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของงานรองรับอยู่ นะ แต่ถ้าในเรื่องของ คู่นะครับมันจะเป็นลักษณะของ อิสระนะครับ หรือเกณฑ์ในเรื่องของ ความรักตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเรื่องของอิสระเสรีเกิดขึ้น นะ นะครับ ถ้าถามว่ารักใหม่ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นลักษณะของพ่อม่าย นะเพราะว่าคิงถือดาบ นะจะเป็นลักษณะของพ่อม่ายอายุ มากกว่านะครับ5ปี10ปี ประมาณนี้นะครับถ้ารักใหม่เข้ามานะ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของ คนในเครื่องแบบก็ได้นะครับหรือคนมีสี นะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของ ทหารตำรวจนะครับหรือช่าง นะก็อาจจะเป็นลักษณะของ ช่างก็ได้นะครับ แต่นะครับทั้งสองคนเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของ คนอยู่ต่างถิ่นต่างที่กัน นะ เขาบอกว่าชาริออตตรงนี้นะ อาจจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่ อ่อนกว่า นะ หรือใกล้เคียงกันเกิดขึ้น นะ ก็แน่นอนนะครับมันจะเป็นลักษณะของ เกณฑ์ในเรื่องของ การเลือกเกิดขึ้น นะ การเลือกหรือเกณฑ์ในเรื่องของ การมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนทำนองว่า มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะประมาณนี้นะ ถ้ามาดูนะครับในพื้นฐาน ของดวงชะตานะครับ แน่นอนนะครับพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยต้องได้คนที่แก่กว่า นะแล้วก็ มีเงิน นะเห็นไหมครับ Emperor ขึ้น นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นพ่อม่ายนะครับหรือ เกณฑ์ในเรื่องของอายุมากกว่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเขาเข้าข่ายนะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วอ่ะนะครับ จะเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ การนำเงินนำทองมาให้นะครับแล้วก็บวกกับEmperor นะครับก็จะเป็นลักษณะของเป็นผู้นำ นะ ถ้าถามว่าเกณฑ์ในเรื่องของเกณฑ์ที่จะคนที่จะเข้ามาใหม่ประมาณนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ พ่อม่ายนะครับหรือคนที่มีอายุเยอะกว่านะครับ5 ปี 10 ปีประมาณนี้ แล้วก็คนที่ วัยใกล้เคียงกันเกิดขึ้นนะครับ วัยใกล้เคียงกันนะครับอาจจะทำอาชีพทาง รับราชการนะครับหรือเป็นช่างนะครับทหารตำรวจหรืออะไรประมาณนี้ นะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การเดินทางประมาณนี้นะ เขาก็บอกว่านะครับ เจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่า จะเลือกอะไรนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของตาชั่งเกิดขึ้น ตาชั่งตรงนี้นะครับ ในเรื่องของความเที่ยงตรง เที่ยงแท้นะครับตรงนี้ เกิดขึ้น นะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับอาจจะเป็นลักษณะของที่เป็นคู่ นะ เจ็บป่วยนะครับสายตา นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะแขนขา แล้วก็ เขาเรียกว่ามดลูกอะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ระวังนิดนึงหรือผู้ชายก็จะเป็นลักษณะของอัณฑะ เกิดขึ้น นะ แต่ก็ถือว่าในเรื่องของการเลือกเนี่ยนะครับ เลือกอย่างยุติธรรม นะครับหรือเอาคะแนนอะไรประมาณนี้ มาถัวเฉลี่ยเกิดขึ้นเห็นไหมครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักเกิดขึ้น เห็นไหม ความรักเกิดขึ้น สองถ้วยนะครับ หนุ่มสาวแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกันนะครับถ้าถามผม นะครับ เขาก็บอกว่านะครับในเรื่องของความรักนะครับ ให้ไปขอ พระพิฆเนศ นะครับ หรือพระพรหม นะ เพราะเขาบอกว่าเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จตรงนี้นะครับ อาจจะมาจาก ผู้ชาย นะครับ เขาบอกว่าในเรื่องของพระพิฆเนศก็แน่นอนนะครับ ขอนะครับ อย่างเช่นให้เปิดทางนะครับให้เจอคนที่ดีหรือให้ท่านตัดสินใจว่าจะเลือกคนไหนดีหรืออะไรประมาณนี้ นะหรือพระพรหมนะครับเอราวัณก็ได้นะครับหรือพระพรหมที่ไหน นะครับให้เจ้าของดวงชะตาเนี่ยอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ขอ นะครับขอให้เปิดทางขอให้ตัดสินใจ ตรงนี้ ให้ถูกนะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ พูดอย่างเป็นกลางนะครับก็แน่นอนนะครับมันจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่แก่กว่า นะ อาจจะเป็นม่ายหรืออะไรประมาณนี้ นะเพราะว่ามันเป็นคิงถือดาบนะครับแล้วก็ Emperor เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของผู้ชายที่อายุเยอะกว่า ผิว ออกจะสองสีหรือดำแดงประมาณนี้ นะ ก็ อายุก็ 30-40 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเค นะ เหมือนทำนองว่าห่างกับเจ้าของดวงชะตาเนี่ยประมาณ10 ปีนะครับ 5-10 ปี นะ ก็เกณฑ์ในเรื่องของ นะครับอาจจะเป็นเรื่องของคนต่างชาติก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ สิงโตมีปีก นะก็อาจจะเป็นลักษณะของคนต่างชาติหรือ ต่างถิ่นต่างที่เกิดขึ้นนะอาจจะไป เหนือสุด ตะวันออก ใต้หรืออะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็คือโอเคเลยแต่ถ้าได้นะครับ8ไม้เท้านะครับเป็นคนต่างชาติถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าเนี่ยมันเหมาะเลยนะครับ ต่างประเทศหรือต่างชาตินะครับเพราะว่าไพ่ไม้เท้าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ การแตกหน่อ นะครับหรือเกณฑ์ในเรื่องของการอุปถัมภ์เกิดขึ้น นะ ก็ถือว่า ดีเลยนะครับยิ่งเป็นเรื่องของต่างชาติได้เนี่ย นะครับ ถือว่าดีนะครับ เห็นไหมครับ เสา นะครับ7ถ้วยนะครับ เลือกคนที่มีอายุเยอะกว่าหรือเป็นม่ายนะครับเพราะว่าเสาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของคนแก่คนม่ายหรือคนที่สูงอายุกว่า นะแล้วบทสรุปตรงนี้ มันก็บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการเลือกให้ถูกเลือกให้ดี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกคนที่อายุเยอะกว่านะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับ แต่ก็ นะครับในช่วงนี้ ไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ให้ระวังนิดนึง นะ เขาบอกว่า ในเรื่องของ คนรักนะครับ คนรักป่วยคนรักเจ็บ นะครับให้เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพด้วย นะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย The Death ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะก็ให้ระวังนิดนึงนะครับของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคู่รักหรืออะไรเนี้ยนะครับ ก็ เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้น นะ ก็แน่นอนนะครับ เขาเรียกว่านะครับการไปขอพรเห็นไหมครับ ขอพรกับ เทพความรักนะครับ อาจจะเป็นพระตรีมูรตินะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับหรือเป็นพระพรหมนะครับเป็นพระแม่ลักษมีก็ได้ นะครับเป็นพระแม่อุมาก็ได้เห็นไหมครับเพราะว่าถ้าตอนนี้มันเป็นเรื่องของการอธิษฐานจิต หรือเกณฑ์ในเรื่องของการขอพรหรืออะไรประมาณนี้นะครับจะให้ในเรื่องของ การสมหวังเกิดขึ้นนะครับแล้วยิ่งเป็นลักษณะของต่างชาติด้วยแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าดีเลยนะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเกณฑ์ในเรื่องของต่างชาติเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย Emperor นะครับ ต่างชาติเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีเลย นะแต่ อาจจะอายุเยอะกว่าประมาณนี้นะครับอาจจะอายุเยอะกว่า10 ปีหรือประมาณนี้ นะก็ถือว่า ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ เกณฑ์ในเรื่องของ The Fool เนี่ยนะครับ เจ้าของดวงชะตาเนี่ย อาจจะมีอิสระในเรื่องของการเลือก การเฟ้นนะครับหรือเกณฑ์ในเรื่องของ การดูประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ ไปได้ นะครับตรงนี้ ถ้าจะถามว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานอะไรตรงนี้ก็ ถือว่า ไปได้สวย นะครับถึงคิดจะเปลี่ยนงานหรืออะไรประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคนะ ผมก็ จบ นะครับในการดูดวงนะครับความรัก ของคนที่เกิดวัน จันทร์นะครับ อาจจะดูเพียง โดยรวมๆนะครับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็คอมเมนต์ นะครับใต้หลังภาพมานะครับแล้วก็ กดไลค์ กดแชร์ นะครับกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจ นะให้อาจารย์ตั้มด้วย นะ พอเขาบอกว่า เราจะดูดวงนะครับกับผู้ที่เกิดวันอังคาร นะในคลิปต่อไป นะ ก็ เราก็ลากัน เพียงเท่านี้ นะ ก็สวัสดีครับ